สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ สุไหงปาดีค่ะ
คนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ สุคิรินด้วยค่ะ ขอสุคิรินค่ะ
จาก กศน.
จาก สกร. ค่ะ สกร. อำเภอระแงะนะคะ วันนี้ก็มาร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะ ที่ตลาดล่างดุซงญอค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่วยร่วมกันปลูกต้นไม้นะคะ ทำความสะอาดบริเวณรอบๆ นี้ค่ะ วันนี้มากันเยอะเลยนะคะ ทั้งสำนักงานเลยค่ะ
เรามาทุกงานค่ะ จิตอาสาค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาร่วมในโครงการนะคะ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะ ก็จะมีการปลูกต้นไม้แล้วก็ปล่อยปลานะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอเชิญยี่งอค่ะ
อ๋อ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานนะคะ ร่วมงานจิตอาสาของดุซงญอค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ มาจาก สกร. อำเภอระแงะเหมือนกันค่ะ ค่ะ